เจ้าหนุ่มไวกิ้ง จากหมู่บ้านที่ถูกมังกรโจมตี ได้ค้นพบความลับสำคัญ ที่จะพิชิตใจมังกรและอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เขาจะทำได้สำเร็จหรือไม่นั้น เรามาเป็นกำลังใจให้เขาได้ใน How to train your dragon 1
เริ่มต้นเรื่อง ณ หมู่บ้านที่แสนสงบและโดดเดี่ยว ตั้งอยู่กลางมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าไวกิ้ง มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก ทั้งบนบกและในน้ำ แต่ติดอยู่อย่างเดียวก็คือ มีสัตว์มารบกวน ซึ่งสัตว์ที่ว่าไม่ใช่นกไก่หรือกา หรือแมลงใดๆทั้งนั้น แต่มันกลับเป็นมังกรที่คอยมาขโมยเสบียง สัตว์เลี้ยงของเหล่าไวกิ้งอยู่เป็นประจำ ทำลายข้าวของของเหล่าไวกิ้งจนเสียหายพังพินาศ ในปัญหานี้แทนที่เหล่าไวกิ้งจะย้ายถิ่นฐานไปตั้งรกรากที่อื่น แต่กลับหัวดื้อหัวรั้น และตั้งรกรากคอยต่อสู้กับมังกรมาช้านาน และเหล่าไวกิ้งมีผู้นำนามว่าสโตอิก ซึ่งเป็นพ่อของฮิคคับ และผมขอเรียกสั้นๆ แทนฮิคคับว่าพระเอก ต่อมาคืนหนึ่ง มีมังกรได้เข้ามาทำลายข้าวของและขโมยเสบียงอยู่ตามเคย และพระเอกก็อยากจะออกไปต่อสู้เพื่อปกป้องหมู่บ้านอย่างเช่นพ่อของเขา ด้วยสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งของเขา แต่เขากลับถูกห้ามและปฏิเสธโดยกอปเปอร์ ซึ่งเป็นเพื่อนของพ่อพระเอก และเป็นอาจารย์ของพระเอก ด้วยหลายๆอย่างที่พระเอกมี ทั้งรูปร่างที่บอแบะ ด้วยรูปร่างที่อ่อนแอและอ่อนต่อยุคของไวกิ้ง เพราะเขาได้เป็นตัวถ่วงมาหลายครั้งแล้ว ไม่เหมือนเช่นกลุ่มเพื่อนๆของเขา และแล้วเจ้ามังกรเพลิงนิลก็โผล่มาทำลายหมู่บ้าน ซึ่งมังกรเจ้าเพลิงนิลนี้ไม่เคยขโมยเสบียง และไม่เคยเปิดเผยตัว ไม่เคยทิ้งร่องรอย และไม่เคยมีผู้ใดพิชิตมังกรเจ้าเพลิงนิลมาก่อน ดังนั้นพระเอกจึงมีเป้าหมายว่า เขาจะต้องฆ่าเพลิงนิลเป็นคนแรก ให้ได้ และพระเอกเขาได้นำอาวุธที่เขาประดิษฐ์ขึ้นเอง ได้ยิงใส่เจ้าเพลิงนิลโดนเต็มๆทำให้เจ้ามังกรเพลิงนิลได้รับบาดเจ็บและร่วงหล่นจากฟ้า ซึ่งในขณะนั้นเขาก็โดนจ้องจากเจ้ามังกรเพลิงเมคาที่จะเข้ามาทำร้ายเขา และพ่อของพระเอกก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน แต่เหตุการณ์มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พระเอกคิดไว้ ทุกอย่างพังพินาศและเสียหาย และไม่มีใครเชื่อเลยว่าพระเอกเขายิงเจ้าเพลิงนิลได้ อีกทั้งยังโดนพ่อด่าเละ แล้วก็โดนเพื่อนๆเยาะเย้ยทำให้พระเอกเสียใจมาก เขาจึงคิดกับตัวเองว่าเขาแค่อยากเป็นไวกิ้งเหมือนคนอื่นๆ จากนั้นพ่อของพระเอกจึงได้เรียกประชุม เพื่อจะไปสังหารมังกร ถึงจะมีคนค้านว่าในการตามล่ามังกรนั้นไม่เคยมีผู้ใดรอดกลับมาได้ แต่ทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามที่พ่อพระเอกบอก ต่อมาพระเอกก็ได้เดินเข้าไปในป่าและพบร่องรอยของการตกของอะไรบางอย่าง เขาจึงได้เข้าไปสำรวจใกล้ๆ และพบว่ามันก็คือเจ้ามังกรเพลิงนิล และพระเอกตัดสินใจจะปลิดชีพของเจ้ามังกรเพลิงนิล แต่เขากลับทำไม่ได้ พระเอกเขาจึงปล่อยเจ้าเพลิงนิลไป พอพระเอกกลับถึงบ้าน พ่อของเขาก็เรียกมาคุยเรื่อง การสู้มังกร ซึ่งไวกิ้งจะมีประเพณีสู้มังกร
แต่พระเอกกลับมีแนวคิด
ในการกำราบมังกร ด้วยวิธีที่ได้เรียนรู้จากเจ้ามังกรเพลิงนิลหรือเจ้าเขี้ยวกุด ด้วยวิธีการเข้าใจในแต่ละสายพันธุ์ของมังกรว่ามีจุดอ่อนหรือจุดแข็งอย่างไร
แต่ในการต่อสู้กับมังกรในรอบสุดท้าย ในครั้งนี้มีพ่อของพระเอกมาดูด้วย ขณะที่พระเอกกำลังต่อสู้กับมังกร
เจ้าเพลิงพิฆาต
ด้วยวิธีของเขานั้น
แต่พ่อของพระเอกนั้นกลับทำให้เจ้ามังกรเพลิงนิลตกใจ และกำลังจะเข้ามาทำร้ายพระเอก พระเอกร้องทำให้เจ้ามังกรเพลิงนิลได้ยินเสียงของพระเอกและเข้ามาช่วยพระเอกได้ทัน พ่อของพระเอกจึงจับเจ้ามังกรเพลิงนิล เพื่อที่จะใช้เป็นตัวนำทางไปยังรังมังกร และจะได้กำจัดเหล่ามังกรให้หมดสิ้น
พอถึงรังมังกร มีเหล่ามังกรมากมายนับพัน แต่พวกมังกรกลับบินหนี
เพราะว่าพญามังกรตื่นและออกมาทำร้ายพวกพ่อพระเอก จนทำให้พวกพ่อพระเอกถอนกำลัง แต่ในขณะนั้นเอง
พวกเพื่อนๆและพระเอก กลับทำสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้
คือขี่มังกรมาช่วยพวกพ่อพระเอก พระเอกจึงสั่งให้เพื่อนๆไปเป็นตัวล่อเจ้าพญามังกร และตัวเองมาช่วยเจ้าเขี้ยวกุดที่ถูกล่ามไว้ จากนั้นพระเอกและเจ้าเขี้ยวกุดก็ได้ต่อสู้กับพญามังกรอย่างดุเดือด จนสามารถสังหารเจ้าพญามังกรได้ แต่ในชัยชนะนั้น พระเอกกลับต้องเสียขาไปข้างหนึ่ง และข้อคิดดีๆ ที่เรานำมาฝากในนี้คือ อย่าฝืนเปลี่ยนตัวเองเพียงเพราะต้องการให้เหมือนใคร แต่จงเป็นตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็น